ขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยังถ้ายังก็เริ่มเถอะนะ พยายามสร้างความรู้ตัวหัดสังเกตหัดวิเคราะห์ ฝึกทำความเข้าใจลักษณะของคำว่ารู้ตัว รู้กายรู้ลมหายใจเข้าออกเป็นลักษณะอย่างไร ความรู้สึกเชื่อมโยงเป็นลักษณะอย่างไร ทั้งที่ใจของเราก็ฝักใฝ่ในบุญปรารถนาอยากได้บุญปรารถนาอยากจะรู้ธรรม ปรารถนาที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ต่างๆแต่การทำความเข้าใจการสำรวจเราต้อง รู้จักวิธีแนวทางนั้นมีมาตั้งนานแล้วแหละ แต่การทำให้ต่อเนื่องการเห็นเหตุเห็นผลเห็นการเกิด ของจิตวิญญาณในกายของเราเห็นอาการของความคิดอารมณ์ซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรมอะไรคือส่วนรูปอะไรคือส่วนนาม เราจะแก้ไขตรงไหนทำอย่างไร ทั้งสมมุติสิ่งต่างๆที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยว เป็นเรื่องของเราทุกคนเป็นเรื่องของตัวเราเองทั้งนั้น เรา จงแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเราขัดเกลากิเลสของเราไม่ใช่หน้าที่ของคนอื่น ขัดเกลาได้ระดับไหน เราก็ต้องพยายามเพียงแค่ระดับของสมมุติเราก็พยายามทำให้สมบูรณ์แบบไม่ให้ได้ลำบาก ความเป็นอยู่ปัจจัยสี่ต่างๆก็ส่งผลถึงตัวใจของเราไม่ให้ ดิ้นรนถ้าปัจจัยสี่ไม่เรียบร้อยไม่เพียบพร้อมตัวใจก็จะดิ้นรนแสวงหา เราเปลี่ยนจากความเกิดของใจเป็นความเกิดของสติปัญญา เข้าไปแก้ไข แต่เวลานี้ใจของเราเกิด คือการปรุงการแต่ง ส่งออกไปภายนอกเขาเกิดมานานเขาหลงมานาน หลงจนกระทั่งมาสร้างกายเนื้อ หลงกระทั่งมาอยู่ในภพของมนุษย์ เราอาจจะได้ยินได้ฟังได้อ่าน แต่เรายังไม่เห็นใน ต้นเหตุของการเกิดจริงๆซึ่งก็เกิดอยู่ทุกวันนั่นแหละตัววิญญาณในกายของเรานี้เกิดทุกวัน บางทีก็เยอะเกิดเยอะแต่เราไปมั่นหมายเอาความคิดปัญญาตรงนั้นว่าเป็นความคิดปัญญาที่ถูกต้อง เขาอาจจะถูกอยู่ในระดับของสมมุติอยู่ในกองบุญของกุศลเท่านั้นเอง แต่การเกิดเพียงแค่การเกิดนี้ก็ยังหลงอยู่ ตัววิญญาณเกิดนี่ยังหลงอยู่ ทีนี้ก็มีอาการของวิญญาณหรืออาการของขันธ์ห้ามาผสมลงอีกซึ่งเขาสร้างขึ้นมา แล้วก็ ตัววิญญาณก็เป็นธาตุของกิเลสอีกกิเลสก็มีหลายระดับกิเลสหยาบกิเลสละเอียด กิเลสที่เป็นอนุสัยนอนเนื่องอยู่ในจิตใจของเราก็เยอะเราต้องมาเจริญสติรู้จักเอาสติปัญญาไปใช้ให้เข้มแข็ง เจริญตบะบารมีต่อสู้กับกิเลส จนกว่ากิเลสเบาบางไม่ใช่ว่าเขาจะยอมแพ้กันง่ายๆเพราะว่ากิเลสเขาก็มีปัญญา ทาง สติปัญญาที่เราจะสร้างขึ้นมานี่เราก็พยายามสร้างขึ้นมาให้เร็วให้ไว เอากุศลไปต่อสู้กับอกุศลหลายสิ่งหลายอย่าง ที่เราจะต้องศึกษาชีวิตของเรากายของเรานี่เป็นสนามรบอย่างดีตั้งแต่ตื่นขึ้นมาก็เจริญสติเข้าไปอบรมใจของเราแต่เวลานี้กำลังสติเพียงแค่สร้างกับทำให้ต่อเนื่องก็ยังลำบากอยู่ ก็เลยเอาไปใช้การใช้งานไม่ได้ เราก็ต้องมีความเพียรให้มากขึ้นไม่ว่าพระว่าโยมบาชีมีอะไรเราก็ช่วยกันอย่าไปงอมืองอเท้าอย่าไปเกียจคร้านสถานที่ของเราความเป็นอยู่ของเราญาติโยมที่มาอาศัยอยู่ในวัดก็ต้องพยายามช่วยกันอย่าพากันเกียจคร้านสร้างความขยันหมั่นเพียรให้มีให้เกิดเราเคยสร้างบุญมาร่วมกันนั่นแหละถึงได้มาอยู่ร่วมกัน มาอยู่แล้วก็พยายามสร้างความขยันหมั่นเพียรสร้างความรับผิดชอบอย่าไปเห็นแก่ตัว อย่าไปเห็นแก่กิเลสของตัวเราพยายามขัดเกลาออกบอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น ถ้าบอกตัวเราไม่ได้ใช้ตัวเองไม่เป็นก็หนักตัวเราเองหนักสถานที่หนักพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เราก็ต้องพยายามแก้ไขถ้าไม่แก้ไขเราก็ช่วยเหลือไม่ได้ บอกเราให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น จึงเป็นการฝึกหัดปฏิบัติขัดเกลาตัวเราอยู่ตลอดเวลาทุกลมหายใจเข้าออกก็ต้องพยายามกันสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันนะ กันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจนะ